มีปัจจัยอะไรที่เป็นต้นเหตุที่มันต่างกันด้วยไหมครับคุณหมอ
อืมบางครั้งเนี่ยหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นเนี่ยคนไข้อาจจะต้องไปยก
อืม
ของหนักมาก่อนหรือว่ามีการที่ไอจามเบ่งรุนแรง จนทำให้เกิดอาการแปลบบริเวณหลังนำมาก่อนได้ครับ
เมื่อเทียบกับในกลุ่มที่เป็นกระดูกทับเส้นเนาะอืม
อ่าจะค่อยๆเป็นมาเรื่อยๆในภาวะนี้นะครับ
ครับหมอบูมคนไข้อะเข้ามาที่ โอ พี ดี เราก็เยอะเนาะจะชอบมาถามประจำเลยเนี่ยหมอนรองกระดูกปลิ้นหรือเปล่ากระดูกทับเส้นไหม อธิบายกันยากเหมือนกันเนาะปกติหมอบูมอธิบายคนไข้ว่าไงมั่งอะให้เขาเข้าใจอะครับ
ครับก็ปกติภาวะกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทหรือว่าหมอนรองกระดูกปลิ้นเนี่ยจะมาด้วยอาการลักษณะคล้ายๆกัน
อืม
แต่เบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะแยกด้วยอายุของคนไข้ในกลุ่มที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมักจะมีอายุที่ค่อนข้างน้อยกว่า ส่วนกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทเนี่ยมักจะมีอายุที่ค่อนข้างมากกว่า อยู่ในกลุ่มอายุที่ตั้งแต่ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือบางครั้งอาการปวดเนี่ยจะมาด้วยลักษณะคล้ายๆกัน เช่นมีการปวดหลังร้าวลงขา แต่ในส่วนของการที่มีหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทปลิ้นเนี่ยบางทีคนไข้จะมาด้วยอาการปวดสะโพกร้าวลงไปบริเวณที่น่องเท้าหรือว่าบริเวณใต้ฝ่าเท้า ต่างกับในบริเวณที่เป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท คนไข้มักจะมาด้วยอาการปวดหลังส่วนล่างมากกว่า หรือบางครั้งเนี่ยคนไข้จะเดินได้ในระยะที่สั้นลง เดินไปแล้วจะรู้สึกมีอาการขาลากเดินต่อไม่ไหว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาการชาส่วนใหญ่ก็อาจจะบอกยากว่ามันเป็นจากภาวะไหนมากกว่า แต่ส่วนมากเนี่ยก็จะเจอภาวะชาได้ร่วมกันทั้งสองภาวะนะครับ
อืมมีปัจจัยอะไรที่เป็นต้นเหตุที่มันต่างกันด้วยไหมครับคุณหมอ
อืมบางครั้งเนี่ยหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นเนี่ยคนไข้อาจจะต้องไปยก
อืม
ของหนักมาก่อนหรือว่ามีการที่ไอจามเบ่งรุนแรง จนทำให้เกิดอาการแปลบบริเวณหลังนำมาก่อนได้ครับ
อืมก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นอาการที่จะฉับพลันกว่าใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่อนข้างครับ
ครับเมื่อเทียบกับในกลุ่มที่เป็นกระดูกทับเส้นเนาะอืม
อ่าจะค่อยๆเป็นมาเรื่อยๆในภาวะนี้นะครับ
แล้วไอตัวโรคทั้งสองกลุ่มเนี่ยครับทั้งหมอนรองกระดูกปลิ้นทั้งกระดูกทับเส้นเนี่ยมันมีวิธีการรักษายังไงบ้างอะครับ
วิธีการรักษาเบื้องต้นเนี่ยถ้าตรวจพบว่ามีอาการดังกล่าวนะครับ ก็อาจจะให้คนไข้เนี่ยนอนพักนิ่งๆก่อน เพื่อลดการอักเสบของบริเวณเส้นประสาทนะครับ รวมไปถึงการประคบช่วยนะครับ ถ้าเป็นฉับพลันเนี่ยอาจจะเป็นการประคบเย็น แล้วก็อาจจะใช้ยาพวกกลุ่มลดการอักเสบ ยาแก้ปวดไปก่อน แต่ถ้าคนไข้มีอาการที่มันปวดเยอะขึ้น อาจจะนานเกิน สาม เดือนถึง หก เดือน หรือว่ามีภาวะขาอ่อนแรงกระดกเท้ากระดกนิ้วไม่ขึ้นเนี่ย หรือว่ามีอาการกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ ก็อาจจะแนะนำให้รีบมาผ่าตัดนะครับ
เราระหว่างที่เรารอดูอาการนะครับเพื่อว่า ให้คนไข้เขาดูว่าอาการมันจะดีขึ้นขนาดไหนก่อนที่เราจะพิจารณาเรื่องการผ่าตัดเนี่ยคุณหมอมีข้อแนะนำยังไงบ้างไหมครับให้กับคนไข้ครับระหว่างนั้น
เบื้องต้นก็อาจจะต้องระวังเรื่องการยกของหนักนะครับ ที่อาจจะทำให้หมอนรองมันปลิ้นออกมาได้เพิ่ม หรือว่าช่องไขสันหลังมันแคบลงนะครับ หรือว่าเป็นการส่งคนไข้ไปทำกายภาพเพื่อลดอาการปวด ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มอัลตราซาวด์หรือว่าเป็นการ shock wave นะครับ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้เป็นอย่างดี แล้วก็สุดท้ายถ้ามีอาการปวดเยอะมาก แล้วก็ต้องไปยกของยังต้องทำงานประจำของตัวเองอยู่ อาจจะให้ใส่สายรัดเอวช่วยเป็นครั้งๆไป เพื่อบรรเทาอาการปวดในขณะที่ไปยกของมานะครับ